วันนี้จะมาทำพะโล้สูตรที่บ้านค่ะ ที่บ้านนะคะจะตัดเป็นชิ้นขนาดนี้ค่ะ
แล้วแต่คุณนะคะชอบแบบไหนแบบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตัดตามใจชอบค่ะ หั่นหมูเสร็จแล้วมาเตรียมเครื่องพะโล้กันเลยค่ะ
เราจะนำเครื่องเทศมาคั่วให้หอมนะคะ ก็มีพริกไทยเม็ด พริกไทยดำค่ะ สักนิดหน่อยค่ะ
โป๊ยกั๊กค่ะ
สอง ประมาณสัก สองถึงสามดอกนะคะ สามดอกครึ่ง ดิฉันจะใช้สามดอกครึ่ง
อบเชย
มันจะใช้ประมาณนี้ค่ะ ฉันชอบเครื่องเทศหอมๆนะคะ เลยจะใส่เยอะหน่อย
เม็ดผักชี
เราจะใส่ประมาณนี้ คั่วด้วยไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปสักนิดนึงพอดีฉันจะต้องการน้ำมันที่หอมจากเครื่องเทศนะคะ มาผัดหมูค่ะ ผัดหมูสามชั้นค่ะ เราจะได้มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ เวลาผัดหมูสามชั้น จะได้หอม เครื่องเทศติดกับหมูสามชั้นจะได้ออกมารสชาตินี่หอมอร่อยนะคะ คั่วเครื่องเทศไปสักครู่หนึ่งพอเครื่องเทศมีกลิ่นหอมแล้วเราฉันจะใส่รากผักชีลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ เครื่องเทศจะไหม้ก่อน
ใส่สามเกลอค่ะ
เอาไปผัดเลยค่ะ ผัดรวมกับเครื่องเทศค่ะ
ใส่น้ำมันเพิ่มไปอีกสามช้อนโต๊ะค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนต่ออีกประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ
นี่ค่ะน้ำมัน เราจะได้น้ำมันหอมจากเครื่องเทศนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องเทศใส่ถุงค่ะ นี่ค่ะใส่ถุง เรียบร้อย น้ำมันที่เหลือนะคะแบบนี้นะคะ เราจะมาผัดหมูสามชั้น ผัดหมูสามชั้นค่ะ ผัดให้เขาได้เนื้อ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ให้เขาเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ หอม หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะเครื่องเทศที่เราน้ำมันผัดจากเครื่องเทศนะคะมาผัดกับ หมูเนี่ยค่ะจะหอมมากเลย ประมาณสัก สองถึงสามช้อนโต๊ะแล้วแต่ ทางบ้านคุณชอบหวานน้อยหรือหวานมากนะคะ ดิฉันจะลองเคี่ยวก่อนประมาณสามช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะบ้านเราแบบเนี้ยนะคะไม่ต้องเครียดมากประมาณนี้ ถ้าไม่มีช้อนโต๊ะแบบตวงก็เอาเป็นช้อนกินข้าวของเรานี่แหละค่ะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะหวานเกินไปก็จะไม่อร่อย เปิดไฟ เคี่ยวไฟอ่อนๆนี่เป็น สูตรของที่บ้านนะคะ ที่ที่ฉันทำเองค่ะเพราะที่ฉันจะเอาน้ำตาลปี๊บมา เคี่ยวให้เขาได้หอมค่ะ บางเอ่อบางบ้านเขาก็จะไม่เคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะคะเขาจะใส่ไปเลยค่ะแต่ดิฉันจะนำมาเคี่ยวให้เขาได้มีรสชาติ หอมสักนิดหน่อย เป็นเคล็ดลับของทางบ้าน ของดิฉันเองค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ น้ำปลา มาหนึ่ง สองช้อน สามช้อน
น้ำตาลด้วยไฟอ่อน จนได้เป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบไหม้นะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
เคี่ยวมาจน ได้สีน้ำตาลออกน้ำตาล สีดำดำเข้มๆแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำตาลจะไหม้ก่อนนะจะเป็นสีดำเลยแล้วจะมี กลิ่นไหม้ของน้ำตาลจะทำให้พะโล้เนี่ยไม่หอม ของน้ำตาลกับน้ำปลานะคะเราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆจนสีของเขาได้เป็นสีน้ำตาล เข้มๆไม่ไหม้แบบนี้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเราจะใช้สีน้ำตาลเนี่ยมาทำเป็นสีของพะโล้ ดิฉันจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำนะคะเราจะใช้สีน้ำตาลไหม้แบบสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะมาทำเป็นสีของพะโล้ค่ะ เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะนี่ค่ะเขาได้เริ่มเหนียวแล้วค่ะ
ได้สีน้ำตาลเข้มที่ถูกใจแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะจะได้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปริมาณน้ำแปดร้อยมิลลิลิตรค่ะ ต้มน้ำค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลที่เคี่ยวแล้วนะคะลงไปค่ะ น้ำตาลก็จะค่อยๆละลายนะคะเวลาน้ำเขาร้อนแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะเขาจะละลายค่อยๆละลายไปเรื่อยๆค่ะ ละลายน้ำตาลให้หมดค่ะ
ละลายหมดแล้วน้ำเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องเทศลงไปได้เลยนะคะ
ใส่เครื่องเทศลงไป ในหม้อต้มค่ะ หอม แล้วเรามาชิม นะคะเพื่อจะปรุงรส ใส่ น้ำปลากับน้ำตาลลงไปอีกนะคะ หอมมาก ฉันจะเติมน้ำ น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงค่ะ ชิมแล้วดิฉันอยากได้หวานอีกนิดนึงก็เติมน้ำตาลอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะ อยากได้เค็มอีกสักหน่อยนึงก็เติมน้ำปลาไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แค่นี้ก็แปลว่ารสชาติของทางบ้านนะคะ ก็เรียบร้อยโอเคแล้วค่ะคุณลองชิมก่อนนะคะ นะคะ ว่าคุณชอบรสชาติหวานน้อยแค่ไหนถ้าชอบรสชาติหวานน้อยเค็มน้อยก็น้ำตาลสามช้อนโต๊ะบ้านเรานะคะแล้วก็น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ตวงไว้นะคะแปลว่าโอเคนั่นคือเค็มน้อยหวานน้อยถ้าต้องการ หวานมาก เค็มมากรสชาติของครอบครัวคุณคุณนะคะก็จะ ก็เติมน้ำเติมน้ำปลาเติมน้ำตาล ต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะดิฉันก็จะ ใส่หมู ใส่หมูนะคะที่ผัดไว้นะคะลงไป ต้มเลยค่ะ เคี่ยวต่อเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา
ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ
เราจะต้มให้เขาเราจะต้มให้เขาน้ำพะโล้เนี่ย เป็นน้ำใสขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ
ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณก็จะได้พะโล้นะคะเคี่ยวจนน้ำเขาใสแบบนี้นะคะนี่ค่ะ น้ำใสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ไข่สีแบบนี้นะ สีแบบพะโล้ค่ะ ดิฉันต้มไฟอ่อนๆประมาณสิบนาทีได้ค่ะประมาณนี้นะคะ อาจจะเกินกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะน้ำใสแบบนี้นะคะน่าทานมากเลย นะคะใส่ไข่แบบนี้ไข่ก็จะเป็นสีพะโล้แบบนี้นะคะ น่าทานค่ะ
จะเหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วดำค่ะ จะหอมจากเครื่องพะโล้และน้ำตาลเคี่ยว ลองดูนะคะ ลองไปทำทานกันค่ะ เคล็ดลับของแม่ชอบทำลูกชอบทานค่ะ